ครับวันนี้จะพาท่านมาดูการย้ายข้อมูลไลน์จากมือถือเครื่องเก่ามายังมือถือเครื่องใหม่ที่เพิ่งสั่งซื้อมานะ มือถือเครื่องเก่านะครับที่กำลังเข้าไลน์เนี่ยตอนนั้นเป็น J5 นะครับ ส่วนตัวใหม่นี่เป็น Reno 2 นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการย้ายจากเครื่องขวาเนี่ยมาเครื่องใหม่เครื่องซ้ายตัวนี้ โอเค ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ท่านดูข้อมูลเครื่องก่อนนะครับ ว่าตัวนี้ เป็นตัวที่ผมพูดจริงไหมนะครับ โดยการเข้าไปที่ตั้งค่านะ แล้วเลื่อนมาที่เกี่ยวกับนะครับ มันจะมีข้อมูลของมือถืออยู่นี่ตัวนี้เลยนะครับ oppo Reno 2 F นะตัวนี้สเปคถือว่าสูงนะครับ ตัวนี้แรม 8 เลยนะ ความจำ 128 นะครับ ก็ถือว่าสเปคสูงนะครับ ต่อมาทางด้านขวามือเนี่ยตัวเล็กตัวเก่าเนี่ยนะครับ ตัวนี้ J5 นะครับ J500 นะครับ เป็นมือถือสมัยก่อนละนะครับ แต่ก็ถือว่าใช้ดี แต่ตอนนี้มันตกรุ่นไปแล้วนะครับ สเปคก็ถือว่าต่ำ ทีนี้เราจะทำการย้ายไลน์ครับทีนี้ ไลน์นี่ก็ตอนนี้ยังเข้าไลน์ในเครื่องเก่าได้ปกตินะครับ สามารถเข้าใช้งานได้ปกติ เดี๋ยวเราจะดูข้อมูลที่เครื่องเก่าก่อนนะครับ ว่าเจ้าของเครื่องได้ตั้งค่าอะไรไว้ไหมดูข้อมูลที่ไลน์ก็เข้าที่ตั้งค่านะครับ ดูที่บัญชีนะ มีการเชื่อมต่อเมลไหม เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำการย้ายข้อมูลโดยใช้เมลนะครับ เป็นตัวบันทึกข้อมูลจากเครื่องเก่าไปเครื่องใหม่ ก็กดเข้าไปดูก็มีเมลเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ ในการย้ายข้อมูลไลน์เนี่ยนะครับ ทั้ง2เครื่องจะต้องมีเมลตัวเดียวกันนะครับ นี่ตัวนี้เมลตัวเก่านะครับ ทีนี้ดูเมลตัวใหม่ดิ เมลตัวใหม่นี่เจ้าของเครื่องบอกว่าร้านใส่เมลมาให้ แสดงว่าเมลตัวเก่านี่เมลที่อยู่ในเครื่องต้องไม่ตรงกันแน่นอนนะครับ วิธีการเข้าไปดูก็เข้าไปที่ตั้งค่านะครับ ไปที่บัญชีและการซิงค์นะครับ ดูที่เนี่ยเห็นไหมบัญชีและการซิงค์มันจะมีชื่อเมลอยู่ ตัวนี้เป็น 8123 เห็นไหมที่เป็นตัวเลขนะครับ คนละอย่างกันเลย นะ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะทำการเพิ่มอีเมลตัวเก่าเข้าไปในเครื่องใหม่ตัวนี้นะครับ ก็กดเข้าไปที่เพิ่มบัญชีด้านล่างนะเมื่อสักครู่นี้นะครับ จากนั้นกดที่ Google มันจะให้เราใส่อีเมล โอเคเนี่ยครับ ทีนี้เราดูเครื่องเก่าก่อนว่ามันอีเมลอะไร เดี๋ยวเราจะทำการเอาเมลตัวนั้นมาใส่เครื่องนี้ นะครับ เนี่ยเมลตัวนี้มาใส่เครื่องนี้นะครับ ก็พิมพ์ชื่อเมลลงไปเลย นะครับ แล้วก็ใส่รหัสที่เป็นเมลตัวเดียวกันนะครับ จากนั้นพอเข้าเมลได้ปุ๊บ เมลตัวนี้จะมี2อันใช่ไหม เราก็ลบเมลที่ร้านใส่มาให้เลยครับ โดยการกดเข้าไปที่ตัวเมล ป๊าบเข้าไป เสร็จแล้วอยู่ล่างสุดมันจะมีคำว่าลบเห็นไหมครับ เราสามารถลบทิ้งได้ เพราะว่าเมลที่ร้านใส่มาให้นี่บางทีอันตรายนะ เขาสามารถสั่งล้างเครื่องเราผ่านเมลได้นะครับ ดังนั้นถ้าร้านใส่มาให้แนะนำลบทิ้งเลย สมัครใหม่นะครับ หรือถ้าเรามีเมลอยู่แล้วก็ ใช้เมลเรานะครับ ทีนี้เมลทั้ง2เครื่องตรงกันเรียบร้อยทีนี้ ต่อมาให้เราเข้าไปที่ LINE ของเครื่องเก่านะครับ โดยเราจะไปทำการสำรองข้อมูล LINE ก่อน โดยเข้าไปที่คำว่าการแชทนะครับ เข้าไปตั้งค่าใน LINE นะ กดที่แชทนะครับ เสร็จเรียบร้อยมันด้านบนเนี่ยมันจะมีคำว่าสำรองข้อมูลเห็นไหมกดเข้าไปเลยครับป้าบเข้าไป จากนั้นนะครับมันจะให้เราเลือกบัญชีครับ เลือกบัญชีก่อน เราก็เลือกบัญชีของอีเมลที่เราจะสำรองครับทีนี้ ป้าบเข้าไป จากนั้นกดตกลงครับ เมื่อเราได้บัญชีเสร็จเรียบร้อยโชว์ขึ้นมาก็กดคำว่าสำรองครับทีนี้ กดสำรองตรงนี้นะครับเนี่ยป้าบเข้าไป มันจะทำการสำรองข้อมูลไลน์ประวัติการแชททั้งหมดนะครับ จะถูกบันทึกเข้าไปที่ Google Drive หรือ Mail นะครับของเรา เสร็จแล้วพอเราเข้าเครื่องใหม่เนี่ย เราจะดึงข้อมูลกลับมาด้วยอีเมล เดี๋ยวเรามาดูกันว่าดึงกลับมายังไง โอเค ทีนี้หลังจากเราสำรองข้อมูลเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะไปดูว่าไลน์ตัวเนี้ย มันล็อกอินยังไงนะครับ มันล็อกอินด้วยเบอร์โทรด้วยเมลหรือด้วยเฟซนะ ถ้ามัน ล็อกอินด้วยเมลเราก็ต้องไปสั่งให้มันเชื่อมต่อกับเฟซเพื่อเราจะได้ล็อกอินง่ายนะครับ โดยการเข้าไปที่ บัญชีนะครับ ดูเฟซเนี่ยเชื่อมอยู่เชื่อมต่อ หลังจากมันแจ้งว่าเชื่อมต่อเราลองกดดูครับ ลองกด นะครับ เชื่อมต่อด้วยเฟซเลยป้าบเข้าไปได้ไหม โอเคลองกดตกลงครับ เครื่องแจ้งว่า LINE ยังไม่ได้เชื่อมต่อกับเฟซนะครับ แสดงว่า เราต้องกลับไปดูที่เครื่องเก่าอีกรอบนึงครับ เดี๋ยวไปดูว่าเครื่องเก่าทำไมมันถึง ล็อกอินผ่านเฟซไม่ได้ ทีนี้เรากลับไปที่เครื่องเก่าอีกรอบนึงนะครับ ทีนี้ ดูเฟซดิว่าเฟซตัวเดียวกันไหม นะครับ เฟซจะต้องเป็นเฟซตัวเดียวกันนะครับ ไม่งั้นมันจะทำการล็อกอินไม่ได้ โอเค เฟซตัวเดียวกันนะครับ ดูจากตัวรูปของเจ้าของโปรไฟล์นะ ทีนี้เราไปที่ไลน์ใหม่อีกรอบนึงครับ ไลน์เครื่องเดิมนะ กดเข้าไปที่บัญชีนะครับ Facebook อ๋อ เราไม่ได้กดเชื่อมต่อนะครับ เขาไม่ได้กดเชื่อมไว้ เนี่ยครับ ถ้าเรากดเชื่อมแล้วมันจะบอกว่าให้ยกเลิกการเชื่อม ไม่น่ามันถึงไม่ได้นะครับ จะต้องกดเชื่อมก่อนนะครับ โอเค ทีนี้หลังจากเรากดเชื่อมฝั่งนู้น ทีนี้มาที่เฟซ มาที่ไลน์เครื่องใหม่ครับ กดเชื่อม ป้าบล็อกอินเข้าไป โอเค โผล่ขึ้นมาแล้วครับ เห็นไหม ไลน์จะเป็นตัวเดียวกันเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหม โปรไฟล์ตัวเดียวกัน หลังจากเราล็อกอินเครื่องใหม่นะครับ เครื่องเก่าจะเด้งออกทันทีนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับ เพราะว่าปกติไลน์เนี่ยมันจะเล่นในเครื่องเดียวนะครับ บางทีอาจจะเข้าได้ แต่ว่ามันจะทำอะไรไม่ได้ มันฝังไว้นะครับ แต่พอ พอเราเข้ามาปุ๊บมันจะให้เราเลือก ดึงข้อมูลนะครับ เราก็เลือกเมลเลยทีนี้ เพราะว่าเมลมันเป็นเมลตัวเดียวกันใช่ไหมนะครับ เนี่ย นะครับ ก็ทำการกดคืนข้อมูลครับ ดึงข้อมูลเลย ป้าบเข้าไป เนี่ยครับ เห็นไหม เครื่องเก่าจะเด้งออกทันที จากนั้นมันก็จะทำการดึงข้อมูลดึงประวัติการแชทกลับมาที่เครื่องใหม่ครับ โอเค อันนี้ก็ต้องรอนะครับ เดี๋ยวรอดูว่าหลังจากที่เราดึงข้อมูลเสร็จเนี่ยนะครับ ประวัติการแชทพวกข้อมูลการสนทนาต่างๆในไลน์ตัวเก่าเนี่ย มันจะยังอยู่ไหม เดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับ มือถือตัวใหม่ที่ทดสอบให้ดูนี่ Oppo Reno 2 ตัวนี้ถือว่าสเปคสูงมากนะครับ ตัวนี้เป็นกล้อง Pop Up ด้วยนะ โอเค แต่ว่าไปเจ้าของเครื่องแจ้งว่าไปซื้อเครื่องติดโปรมานะครับ ติดโปรก็คือพร้อมซิมนะครับ อันนี้จ่ายรายเดือนเดี๋ยว ต้องสอบถามเขาอีกรอบหนึ่งว่าเขาซื้อมายังไงนะครับ โอเค หลังจากเข้าได้ ตอนนี้เข้าได้แล้วนะครับ เราจะลองเข้าไลน์ตัวเก่า ไลน์ตัวเก่ายังเหมือนกับเข้าได้นะครับ เราลองปิดแล้วลองดูเครื่องใหม่ครับทีนี้ โอเค อนุญาต ตอนนี้ไลน์เครื่องเก่าเด้งออกแล้วนะครับ มันเด้งเอง โอเค เนี่ยครับ เห็นไหม มันเด้งออกอัตโนมัติละนะครับ เมื่อสักครู่นี้เราลองไปกดดูมันก็ให้ดูนะ แต่เราจะทำอะไรพิมพ์อะไรพิมพ์ไม่ได้นะครับ หลังจากเรามากดที่เครื่องใหม่เครื่องเก่าเด้งออกทันทีเลย เนี่ยครับ ประวัติการแชทขึ้นมาแล้วเห็นไหม โอเค ตอนนี้ก็ใช้งานได้ปกติแล้วครับ ข้อมูลการแชทประวัติไลน์ทั้งหมดก็ถูกย้ายมานะครับ น่าจะเป็นประโยชน์นะสำหรับท่านไหนที่ซื้อเครื่องใหม่นะครับ ที่ต้องการข้อมูลไลน์เครื่องเก่า เพราะว่าไลน์เนี่ยมันไม่เหมือนเฟซนะครับ